กฎหมายเกี่ยวกับการจดทะเบียนยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่ง กฎหมายการจดทะเบียนยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งทางบก พระราชบัญญัติการขนส่งทางบก พ.ศ. 2522 เป็นกฎหมายที่ใช้ในการควบคุมและจัดระเบียบการขนส่งทางถนนด้วยรถ เพื่อให้ระบบการขนส่งทางบกมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งกำหนดให้ผู้ที่จะใช้รถเพื่อการขนส่งจะต้องได้รับใบอนุญาตประกอบการเสียก่อน สำหรับตัวรถตลอดจนการใช้งานและการขับขี่ต้องปฏิบัติตามกฎดังนี้ค่ะ 1. ข้อกำหนดด้านผู้ประกอบการขนส่ง 2. ข้อกำหนดด้านตัวรถ 3. ข้อกำหนดด้านผู้ขับรถ 4. ข้อห้ามการเดินรถค่ะ
กฎหมายการจดทะเบียนยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งทางน้ำ มาตรา 1 พระราชบัญญัตินี้เรียกว่า พระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 ผู้ขนส่ง หมายความว่า บุคคลซึ่งประกอบการรับขนของทางทะเลเพื่อบำเหน็จเป็นทางค้าปกติ ผู้ขนส่งอื่น หมายความว่า บุคคลซึ่งมิได้เป็นคู่สัญญากับผู้ส่งของในสัญญารับขนส่งของทางทะเล ผู้ส่งของ หมายความว่า บุคคลซึ่งเป็นคู่สัญญากับผู้ส่งของในสัญญารับขนส่งของทางทะเล ผู้รับตราส่ง หมายความว่า บุคคลซึ่งมีชื่อระบุไว้ในใบตราส่งว่าเป็นผู้รับตราส่งหรือผู้รับของสำหรับใบตราส่งที่ออกให้แก่บุคคลโดยนาม ภาชนะขนส่ง หมายความว่า ตู้สินค้าไม้รองสินค้าหรือสิ่งอื่นที่มีลักษณะทำนองเดียวกัน ซึ่งใช้บรรจุหรือรองรับของ หรือใช้รวมหน่วยการขนส่งของหลากหลายหน่วยเข้าด้วยกันเพื่อประโยชน์ในการขนส่งทางทะเล หมวด 1 หน้าที่และสิทธิของผู้ขนส่ง หมวด 2 ใบตราส่ง
หมวด 3 หน้าที่และสิทธิของผู้ส่ง หมวด 4 ความรับผิดของผู้ขนส่ง หมวด 5 ข้อยกเว้นความรับผิดของผู้ขนส่ง หมวด 6 ข้อจำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งและการคิดค่าเสียหาย
กฎหมายยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งทางอากาศ พระราชบัญญัติการรับคนทางอากาศระหว่างประเทศ พ.ศ. 2558 คือการรับคนทางอากาศระหว่างประเทศ ซึ่งตามความตกลงระหว่างคู่สัญญาตกลงให้ถิ่นต้นทางและปลายทางตั้งอยู่ภายในอาณาเขตของรัฐภาคีสองเขต หรือตั้งอยู่ภายในอาณาเขตของรัฐเดียวแต่มีถิ่นหยุดพักที่ตกลงกันภายในอาณาเขต โครงสร้างของกฎหมายมีด้วยกัน 6 หมวด หมวด 1 การรับขนคนโดยสารและสัมภาระ หมวด 2 การรับขนของ 3 การรับขนร่วมกัน หมวด 4 การรับขนของอากาศที่ดำเนินการโดยบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ผู้ขนส่งตามสัญญา หมวด 5 การฟ้องร้องค่าเสียหาย หมวด 6 การรับคนทางอากาศภายในประเทศ